สีขาวนะครับผมขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นรูปหมากอะไร สีขาวครับจึงเดินม้าเข้ามา สีแดงครับกินตัดเบี้ยกลางกระดานก่อนเลย สีขาวจึงใช้ม้ากินนะครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ดไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับครับ โคนสีแดงดันขึ้นไป สีขาวเดินเบี้ยไล่เม็ด เม็ดสีแดงถอยกลับ สีขาวครับผมเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงขึ้นเป็นม้าเทียมมาตรฐาน ม้าขาวครับถอยกลับ ฝั่งสีแดงจึงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวครับหลบเข้ากลางกระดาน ส่วนสีแดงเดินเม็ด สีขาวครับเดินม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงไม่กินครับเดินโคน สีขาวนะครับเห็นช่องจึงเอาม้าไปตีรุก สีแดงขยับขุนชิดม้า ม้าขาวครับจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงเอาม้ากินเบี้ยอีกทีหนึ่ง สีขาวใช้ม้ากินม้าแดง ฝั่งสีแดงครับจึงใช้เรือกินม้าอีกตัว สีขาวถอยม้ากลับไล่เรือ ส่วนสีแดงถอยแค่หนึ่งช่อง จากนั้นสีขาวจึงพัฒนาเม็ด ฝั่งสีแดงเดินเม็ดไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับครับ ส่วนฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้ามาอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยริม สีขาวกินเม็ด ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงกินตัด สีขาวกินซ้ำ ฝั่งสีแดงครับเดินเบี้ย สีขาวพัฒนาเม็ดขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงกดดันลงไปด้วยโคน สีขาวจึงเดินโคนขึ้นมา สีแดงเอาโคนอีกตัวบุกเข้าไป สีขาวยกโคนขึ้น ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงหุบเรือมายึดคลอง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวเดินโคน สีแดงขยับม้าปิดคลอง สีขาวจึงใช้เม็ดไล่ม้า ม้าสีแดงเดินไปไล่เรือ เรือสีขาวจึงตีลุก สีแดงใช้โคนบัง สีขาวจึงเดินเม็ด ฝั่งสีแดงถอยขุนจับเรือ เรือขาวครับถอยกลับ เรือสีแดงจึงขามต่อ โคนขาวนะครับบุกขึ้นมาผูกไว้กับเม็ด ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือกินเรือ สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงขยับขุน ม้าขาวครับบุกขึ้นมา ม้าแดงถอยกลับ เม็ดครับผมบุกเข้าไป ม้าครับถอยจับโคน โคนขาวเดินขึ้นไล่ม้า สีแดงครับหงายเบี้ย สีขาวครับผมใช้โคนกินไล่ม้า ฝั่งสีแดงเอาโคนกินแลก สีขาวใช้ม้าครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือกินเบี้ย สีขาวไม่แลกครับผม เอาเรือหลบ ฝั่งสีแดงถอยเบี้ยหงาย สีขาวจึงขยับโคน ฝั่งสีแดงก็ดันโคนเข้ามา สีขาวเดินเม็ดครับ สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวจึงหงายลุก สีแดงขยับขุน สีขาวถอยกินเบี้ย สีแดงขยับจับโคน สีขาวนะครับผมจึงขยับขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินขุนขึ้นมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินโคนครับ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยอีกตัว สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดง เดินเรือ สีขาวเดินเบี้ยคว่ำอีกครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายไล่เรือ สีขาวจึงกินลุก ฝั่งสีแดงถอยกิน สีขาว ขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาว ตีลุกครับ สีแดงถอยลงล่าง สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวครับได้หงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเรือเข้าไปกดขุน สีขาวครับผมจึงตีลุก สีแดงจะกดดันครับบุกขึ้นด้านบน สีขาวจึง ลุก จน